วันนี้นะคะเราจะมาถึงเมนูชาเขียวนมเย็นกันบ้างแล้วค่ะ คือความหอมมะลิของเขาเนี่ยหอมขึ้นจมูกเลยนะ ถ้าเจอชาเขียวแบบนี้นะ ชอบไปเลย สูตรนี้ขายได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เราก็ยังอยู่กับซีรีส์แยกนมผสมกันอยู่นะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านที่ถามมาค่ะ อยากให้มาทำคลิปที่เป็นแยกนมข้นหวานแยกนมข้นจืดนะคะ ไม่อยากที่จะมาผสมกันเอาไว้เนี่ยก็เลยว่าอ่ะทำมันทุกเมนูเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาถึงเมนูชาเขียวนมเย็นกันบ้างแล้วค่ะเนี่ยก็มีการแยกนมข้นหวานข้นจืดเรียบร้อยนะคะ ในสองขวดนี้ค่ะ ถ้าเป็นฝาน้ำเงินของเน่เป็นนมข้นหวานนะแล้วก็ฝาขาวอันนี้เป็นนมข้นจืดนะคะ ก็เรียกว่าใครใช้เป็นนมข้นหวานข้นจืดยี่ห้ออะไรก็ใช้ของที่ตัวเองชอบได้เลยเนาะทีนี้ค่ะเนี่ยก็จะใช้เป็นชาเขียวไต้หวันของเรานะคะอันนี้เป็นชาเขียวที่เรา blend กับดอกมะลิแห้ง เพราะฉะนั้นก็เลยจะได้เป็นชาเขียวที่แบบเข้มๆนะคะ มีความหอมดอกมะลิเบาๆเนี่ยก็ทำเป็นน้ำชาไว้แบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเน่จะแปะลิงก์ของคลิปที่ทำน้ำชาไว้นะคะ ก็เดี๋ยวดูที่ใต้คลิปกันได้เลยเนาะแล้วก็นมสดรสจืดนะคะ วันนี้เน่ใช้ของเมจิค่ะ เอาไว้สำหรับ top หน้า แต่ว่าถ้าใครจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ใช้ยี่ห้อที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะคะ เราก็มาทำเป็นสูตร สิบหก ออนกับ ยี่สิบสอง ออนในคลิปเดียวกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ สิบหก ออนกันก่อนค่ะสำหรับร้านที่ใช้ สิบหก ออนนะคะ ก็เราจะใส่น้ำชาค่ะ น้ำชาเขียว สี่ ออนนะคะ เราก็ใส่เลยที่เราทำเอาไว้เนี่ยค่ะเราก็เทเลยนะคะ สี่ ออน เต็มๆนี้เนี่ยก็คือ สี่ ออนพอดีนะคะ นี่ก็เทเลยนะ อันนี้จริงๆแล้วเขาเป็นถ้วยตวงพลาสติกแบบ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ก็คือตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเต็มปิ๊บนี่เลยเราจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร พอดีค่ะ อันนี้เนตตวงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่นมข้นจืดนะคะ ที่ครึ่งออนค่ะ เนก็เทเลยนะ สิบห้ามิลลิลิตร หรือว่าครึ่งออนนี่นะคะ เทไปเลย แล้วก็นมข้นหวานค่ะ หนึ่ง ออนค่ะ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ นี่ค่ะ ก็เทเลยนะคะ นมข้นหวานมะลิค่ะ แต่ว่าใช้ยี่ห้ออะไรกันก็ได้นะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ขูดเลยนะคะ พอเป็นความนมข้นหวานเราต้องขูดแก้วด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอย่างหนึ่งที่เน่ไม่ค่อยได้ใช้เป็นแยก อ่ะ พอเราขูดเสร็จเรียบร้อยค่ะ คนได้เลยนะคะ พอเราคนเข้ากันเดี๋ยวเราก็ไปใส่น้ำแข็งได้เลยค่ะ อ่าเดี๋ยวนี้ไปใส่น้ำแข็งเลยนะคะ เวลาที่เราใส่น้ำแข็งนะคะ ใส่ไปสักไม่ต้องเต็มแก้วนะคะ เพื่อที่ว่าเราอ่ะจะได้คนให้น้ำชากับน้ำแข็งเขาเย็นเข้ากันนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเราใส่เต็มแก้วเลยเนี่ย เดี๋ยวมันจะคนยากเนาะ ประมาณนี้พอค่ะ ด้วยความที่ว่าน้ำชาของเราน่ะคือเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จะไม่เหมือนน้ำกาแฟนะ ไม่ต้องใส่เต็มแก้วนะคะ ใส่แค่นี้พอให้ที่ว่าได้คนน้ำชากับน้ำแข็งคนเข้ากันง่ายแบบนั้น แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้ว ตามด้วยนมสดรสจืดค่ะ ท็อปหน้าไปเลย อย่างที่บอกในคลิปชาไทยนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดนมสดรสจืด จะใช้เป็นแบบนมข้นจืดท็อปหน้าก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลยนะคะ โอเค แก้ว สิบหก ออนซ์เรียบร้อยแล้วง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ สูตรก็ง่ายเนาะ อ่ะ มาแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันบ้างนะคะ ยี่สิบสอง ออนซ์น้ำชาเราจะใส่กันที่ ห้า ออนซ์นะคะ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ นี่ก็เทเลยนะคะ น้ำชา ห้า ออนซ์ อันนี้ สาม นะคะ แล้วก็อีก สอง นะคะ นี่นะคะ สอง เสร็จแล้วค่ะ นมข้นหวานนะคะ เราจะใส่กันที่ สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ อันนี้เป็นสูตรหวานปกตินะคะ สี่สิบ มิลลิลิตร นี่นะ เราก็กวาดลงไปเลยค่ะ หลังจากกวาดเรียบร้อย เราก็มาตามด้วยนมข้นจืดค่ะ ยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ ใส่เลยนะคะ ยี่สิบ มิลลิลิตร นี่นะ เทเลยค่ะ หวานมัน แต่ไม่ถึงกับแบบหวานเจี๊ยบ คนให้เข้ากันนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราคนเข้ากันมันจะมีแบบเหมือนกับความนมข้นหวานนะคะ ที่มันเกาะก้นแก้วนิดนึงเนาะ เราจะใส่น้ำแข็งนะคะ ไม่ต้องเต็มแก้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาคนนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อที่ว่าให้น้ำแข็งเนี่ยเข้าไปช่วยกวาดนมข้นหวานด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็น้ำชากับน้ำแข็งเราเข้ากันนะคะ ก็เข้มข้น เราก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว แล้วเราก็ท็อปหน้านมสด เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆแบบนี้เลย กับเมนูชาเขียวนมเย็นค่ะ ที่แบบแยกนมข้นหวาน แยกนมข้นจืดนะคะ แยกทุกสิ่งอัน เสร็จแล้วถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราก็มาชิมกันนะคะ ว่าเราได้มาเป็นรสชาติเป็นยังไงบ้าง ชาเขียวเข้มข้นหวานมันนะคะ มาชิมกัน สิบหก สิบหกออนก่อนนะคะ เอาชิม หืม คือความหอมมะลิของเขาเนี่ย หอมขึ้นจมูกเลยนะ แต่ไม่ได้แบบดูจัดจ้านนะคะ คือมันจะละมุนละมุนนะคะ แล้วก็มีความเข้มของชา ต้องบอกว่าชาเขียวมันจะมีความฝาดชานิดๆนะคะ เพื่อที่ว่าแบบความเป็นชา แต่จะมีความหอมมะลิเบาๆ หวานมันโอเคแล้วค่ะ สำหรับนี่คือใช้ได้แล้วนะคะ อืม โอ๊ย ถ้าเจอชาเขียวแบบนี้นะ เอาจริง คือ ชอบไปเลย อ่า คือมันจะไม่ได้แบบมีความรู้สึกมะลิจ๋าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะแบบเบาๆละมุนละมุนแล้วก็เข้มชาชาไม่โดนกลบแล้วก็มีความหวานมันด้วย สูตรนี้ขายได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ เน่มาแชร์ให้นะคะ แยกนมผสมให้เรียบร้อยค่ะ ก็น้ำชานมข้นหวานนมข้นจืดนะคะ จะใส่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็ลองปรับสูตรของที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ถ้าดูแล้วชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ หรือว่าอยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร เมนูแบบไหนก็บอกเข้ามานะคะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับเมนูชาเขียวนมเย็นค่ะ เป็นชาไต้หวันมะลินะคะ หอมมะลิแล้วก็เข้มข้น หวานมันกำลังดีเลยค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ